Affiliate Marketing คืออะไร อันดับแรกขอแปลให้ฟังง่ายๆแบบนี้ค่ะ Marketing ก็คือการตลาดนะคะ ในขณะที่ Affiliate เนี่ยก็แปลว่าพันธมิตร ซึ่งถ้าแปลตรงๆก็คือการตลาดแบบพันธมิตร ก็คือร่วมแรงร่วมใจกันประมาณนี้ เป็นยังไง อธิบายแบบนี้ค่ะ สมมุตินะคะ ถ้าวันนี้ลัญขายเสื้อกีฬาก็แล้วกัน แล้วทุกคนก็ซื้อเสื้อกีฬาของลัญไปใส่ แล้วรู้สึกโอ้ชอบมากเลยอะรีวิวใน Facebook เพื่อนก็อยากจะมาซื้อตามกันใหญ่เลย แล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้เป็นโอกาสในการทำธุรกิจได้อย่างดีเยี่ยมเลย ก็เลยโทรมาหาน้องลัญ น้องลัญพี่ขอเอาเสื้อน้องลัญอะไปขายต่อได้ไหม ฉะนั้นเนี่ยขอราคาดีๆหน่อย ถ้าเป็นธุรกิจแบบดั้งเดิม ทุกคนจะได้ราคาดีก็ต่อเมื่อมาซื้อของราคาส่งกับลัญใช่ไหมคะ ก็คือต้องซื้อไปเยอะๆ ถึงจะได้ราคาดีๆ แต่พวกพี่อาจจะบอกลัญว่าน้องลัญแต่ว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเลยอะฉะนั้นพี่ไม่อยากเอาเงินไปลงทุนแบบไปสต็อกของ อย่างนี้ได้ไหม เดี๋ยวพี่ไปทำการตลาดให้ไปขายให้ ถ้าสมมุติว่าพี่ขายได้น้องลัญน่ะส่งของตรงไปที่ลูกค้าเลยนะ แล้วตัดค่าคอมมิชชั่นมาคืนพี่ หลักการง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ พวกพี่ก็ happy เพราะว่าพวกพี่สามารถสร้างรายได้เสริมได้ โดยที่ไม่ต้องลงทุนเงินเพิ่มไม่ต้องสต็อกของสักบาทเดียว ในขณะที่ลัญก็ happy เหมือนมีคนน่ะมาช่วยขายของให้ลัญเพิ่มโดยที่ลัญไม่ต้องจ้างเซลล์เพิ่ม นี่คือหลักการของ Affiliate Marketing ซึ่งปัจจุบันเนี่ยคนสนใจทำตรงนี้เยอะมาก เพราะว่ามัน win-win ทั้งสองฝ่ายนะคะ แล้วก็เหมาะกับโลกยุคปัจจุบันที่เราใช้ออนไลน์เป็นหลักหลายคนก็ซื้อของแบบเห็นเพื่อนรีวิวใน Facebook ก็ไปซื้อตามถูกไหมคะ หลักการประมาณนั้นเลย แต่ทีนี้บริษัทที่เราจะร่วมทำ Affiliate Marketing ด้วยเนี่ย เราต้องดูอะไรบ้าง หลักๆเลยหนึ่งก็คือต้องสินค้าต้องดีจริงๆ ถูกไหมคะ ถึงจะได้มีการซื้อแบบเพื่อนอยากจะมาซื้อตามเนาะ และ2คือบริษัทนั้นต้องมีการทำระบบหลังบ้าน เพื่อรองรับการทำ Affiliate Marketing ไว้อย่างดี คือไม่ใช่แบบโอ้เสร็จแล้วก็ส่งของผิดๆถูกๆจ่ายค่าคอมผิดๆถูกๆถูกไหมคะ ฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเป๊ะนะคะ แล้วก็3ก็คือแผนการจ่ายเงินก็ต้องรองรับการทำแบบ Affiliate Marketing ด้วยก็คือต้องแบบต้องรายได้ต้องโอเค แล้วที่สำคัญคืออย่างที่บอกนะไม่พลาดคือออกแบบมาเพื่อสำหรับการทำ Affiliate Marketing อยู่แล้ว และที่จะยิ่งดีกว่านั้นลัญให้ข้อมูลเพิ่มนิดนึงก็คือ ถ้ายิ่งบริษัทนั้นเนี่ยสามารถทำต่างประเทศได้ อันนี้จะยิ่งดีเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ส่วนใหญ่ Affiliate Marketing เนี่ยเราจะทำเป็นออนไลน์เป็นหลัก ฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติทำออนไลน์บางทีเราโพสต์ใน Facebook เพื่อนเราอาจจะไม่ได้นั่งอยู่ที่เมืองไทย อยากจะได้ของของเรา ถ้าสมมุติเราทำได้เฉพาะตลาดในเมืองไทยเราก็จะเสียโอกาสตรงนี้ไปนี่ค่ะ หลักการของ Affiliate Marketing